นี่แหละ อยู่มันไม่กี่คนเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวมันจะบังไง
คนน้อยไม่
มันจะบัง วันนี้ชุดเทปแรกสวยดีนะ สีสีม่วงม่วงๆน้ำเงินเลยนะล่ะใช่เลย
อ้าวทำไมเห็นอ่ะ
เขาทูทูลงลูกทูลง
เอาก็ทูลงไง
อ้าว
ลงคิวไง
ลงเร็วจังเลย
พี่ไบร์ทเป็นชมพูม่วงข้างใน
กางเกงขาดตัวนี้เหรอกางเกงตัวนี้เหรอ
กางเกง เกงตัวนี้แหละ
ขาดแบบเยอะมากอะ
หัวเข่าแตก ล้มมาจากไหน
อ่ะให้
มา
เอาไปทำอะไรให้หวยอีกแล้ว
เอาทำอะไร เฮ้ยดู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 อะไรอะ
คราวที่แล้วให้ห้าสองออกห้าหนึ่ง
ไหนพี่เนทได้ได้เลขอะไร พี่เนทได้ไม่ได้เฮ้ยพี่เนทสองหกสองหก
มันเกี่ยวอะไรกับหวยอ่ะ มันไม่เกี่ยวเลยนะ
นี่นี่ไงนี่ไงพี่เนทนี่ไงสองหกอ่ะพี่เนท
ไหนดูดิ เอ้าทำไมใบไม่มีอ่ะ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
ใบไม่มี
ศูนย์พี่ปอเป็นศูนย์ไม่มีคือศูนย์ศูนย์สองหกหกสองศูนย์สองศูนย์
โหพี่โอ
โคตรเดาเลย
เอ้าก็เขาบอกว่าไม่มีไง
น้ำมูกไหล
เช็ดปะนี่เมื่อตอนกลางวันนี่น้องมาดูพี่ไบร์ทประตูดังตึง
จริงเหรอ
เออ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 วันนี้นานกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เพราะมีแขกรับเชิญเนาะเทปแรก
แขก
ใช่เทปแรกทำไมนานวะ
นานดิ
ก็มาพร้อมช่างไฟอ่ะ
หิวข้าวไง ก็ต้องกินข้าวก่อนต้องเออ
มาพร้อมช่างไฟ
อ๋อเซตแสงเซตอะไร
ใช่
ใช่
แล้วถ้ามีแขกรับเชิญจะแบบ
หนาว
ได้คุยแน่นกว่าใช่ไหมไม่เหมือนสองคน
หนาวมากเลยค่ะ
เออหนาวมากยังหนาวไม่หายเลย
ทำไมไม่ยืม
แต่
ยังแบบยังไม่
เสื้อพี่
ฟิล์มหน้าหนาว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 แล้วลงมาอุ่นเหรอ
หายเลยอ่ะ
ยืมเสื้อพี่ไบร์ทวันหลัง
ใช่แล้วแบบมันจะเป็นไข้เนี่ย
พี่ไบร์ทถอด
เดี๋ยวเจอร้อนเดี๋ยวเจอหนาวเนี่ย
เออใช่วันนี้ฝนตกด้วย ก็เลยเย็นขึ้น แล้ววันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรอะทรงนี้เลย ง่ายดี
มัวเมาคึกคืนเหรอ
โอ๊ยแล้วเพิ่งนะ
พี่เนทน้ำท่วม
แล้วทำยังไงอ่ะ
นี่ถึงว่าเขาอีแตะไปเปลี่ยนรองเท้าด้วย
ลดแล้ว
เอากางเกงขึ้นเนี่ย
จะเอาเหรอขยุบแล้วเหรอ
ครับ
พายเรือ
เนี่ยเตรียมปะเนี่ย
พายเรือไป
พายเรือ
จริงๆพี่ออกมารัชดานี่เลยเข่าอ่ะพี่
ไม่ใช่แล้วตอนนี้มันหายยัง
ยางยาง
เอา ระบายไม่ทันด้วย
ฝั่งจอดรถ
อ๋ออีแอ่งนั้นน่ะเหรอ
เออใช่
เออ
แอ่งนั้นน่ะน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
แอ่งจอดรถด้านนอกอ่ะ
อ๋อด้านซ้ายเหรอ
อ่า
ใช่
อ่า
ถ้าใครรถไปจอดนะท่วมถึงรถในรถแน่ ๆ เลย
เออ
มี
มีรถจอด
มีจออยู่สองคัน
เออ
แล้ว
ใครอ่
ใช่
แล้วเกือบ
ะ
รถใครไม่รู้อะ
ล้อเกือบเต็มล้อ
เอาแล้วยามไม่มาตามหน่อยเหรอ
ไม่รู้
ไม่ยามก็น้ำท่วมอยู่
ฝนตกใครจะออกมา
อยู่ใน ยามท่วมอยู่ในป้อมอยู่
พี่ยามคงไม่ออกมา
สงสารเขาอ่ะ
เออ รองเท้าแตะคงจะไม่ได้เตรียมเพราะไม่คิดว่ามันจะท่วมอ่ะ
จริงจริง
โอ้ท่วมยันยันจะเต็มล้อ
เนี่ย สองคนนี้เดินแค่ตรงนี้ยังท่วมเปียกเลยเนี่ย เนี่ยสองคนเนี่ย
รับ รับพี่เนทไว้ตอนเที่ยงอ่ะ น้ำท่วมรองเท้าอ่ะ
โอ้ยใช่นี่ก็นี่ก็ท่วมเหมือนกัน
นี่ข้างบนข้างบนฝนตกไว้ป่ะเนี่ย ผมรีบเลย
ผมรีบ
ใช่เหรอ
ผมเปียกน้ำมา
ไม่
ไม่น่าใช่ละ
อันนั้น
อันนั้น
หนาว
ร้อนนะ
แอร์เย็นแอร์เย็น
หิมะลง
หิมาลง
นึกว่าอยู่เกาหลีแบบแอร์ลงอ่ะโอ้ยใช่แอร์ลงเป่าหัว
เบอร์ อุ๊ย
นี่จะเป็นพี่ไม่ระบายไปแล้วเนี่ย
หัวก็เลย หัวก็เลยรีบเลย
แล้วหัวพี่ใบไม่รีบ
ไบร์ทไม่เคยรีบอยู่แล้ว
เยอะไงผมเยอะ
เออ
อ๋อผมเยอะ
เออ
เออดูปากพี่เนททำปากมาดิ
อ๋อขอโทษทีค่ะ
อะไรเราปากเหรอ
อ๋อ เออไม่มีอะไรเปล่าเกี่ยว โอ้ยสูดน้ำมูก
แหมถ่ายรูปไม่ทันเลยเมื่อกี้
สูดน้ำมูกเมื่อกี้
ไหนไหน อุ้ยเอาเอาให้พี่ไบร์ทดูดิเต็มเต็มเลย
แร ง
พี่เพิร์นถ่ายเลย
รีทัชสิวให้ด้วยนะ
เออเมื่อตอนวันมาเลย
พี่ว่าวันนี้เนี่ยมีสิวอะค่ะ
ไม่มี
เอ้ยนี่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะเนี่ยไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ไม่เห็น เมื่อเช้าปิดมา
เห็นดิมันปิดอะมันเลยเห็น
ออฟฟิศเห็น
ถ้าไม่ปิดพวกพี่ก็ไม่เห็นนะหืม
มันก็ติดไว้ พี่เขาก็ทักเหมือนกัน
มันมาจากบุรีรัมย์เนท
โอ้โห โอ้โห พี่เก๋รีทัชให้เฉพาะจุดมากๆ
มีเลย
ดูโคตรเนียน
ไม่ไม่มีเลย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าตอนเช้า
สิว
ตอนเช้า
ตอนเช้าคือเห็นเลย
ตอนเช้าปกติมีอีอันนั้นน่ะ
ตอนเช้าติดมาเลยอย่างเงี้ย
เป๋าอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
แม่นะเขาเรียกว่ากล้วยอะไรเหรอ พี่บอลเนี่ยว่ากระเป๋าใหญ่ไปไหมอ่ะ
เพลิน
ทำไมฮะ
น่ารักเชียวดู
ตัวตัวกับกระเป๋าไม่ได้ ตัวกับกระเป๋าไม่ได้ balance เลย
ตัวเล็กตัวเล็ก
กระเป๋าเชิญมา
เออ
น่ารักเชียว
เออ
สะพายติดคอ
เออสิวนี่สิวนี่มาจากบุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่
พี่เพลิร์นก็เป็นเห็นปะ
อะไรเหรอ
ทุกคนเป็นสิวจากบุรีรัมย์
ทำไมเหรอ
ไม่เป็นไร
ไปบุรีรัมย์กลับมาสิว
ไป
ทุกคนเลยพี่เพลิร์นบอกเห็นพี่เพลิร์นก็เป็นสิว เนทก็เป็นสิว
โอเค
ทุกคนเป็นสิวหมดเลย
ไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
เอางง
เออมันฝุ่น
เราอย่ามันเด็ก
ไอ้โอ้โหยเหงื่อ
เออเออเออ
เหงื่อหนักมาก
ไปวันนี้ไปเตะบอลเปล่า
แล้วใช้มือเช็ด
ไม่หนักได้ไง โ
วันนี้ไป
อะไรเหนื่อย
ห
เตะบอลไหม
เนี่ยจะใช้แบบเนี้ยเช็ดรูดเช็ดอะไรหมดเลย
เขามีเหรอ
ไม่วันนี้ไปเตะบอลเปล่า
ตอนนั้นน่ะ
เต้นขนาดนั้นนะแม่เอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็เลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ดับไปเฉยเลย
เปล่ารู้จักคนที่ไปไปเตะด้วย
ใครอ่ะ
ไอ้บอกบอกเลยไปรู้จัก
พี่
อีพี่บอลข้างห้องว่าฉัน
อะไรเหรอ
พี่บอลพี่บอลส่ง
เขานัดกันเหรอ
คนที่เขามีแฟนไปเฝ้าอ่ะ
เขาส่ง spy ไป
เอฟเหรอ
เออ
ไม่ใช่เด็ก
เออพี่เนทมัดมัดมัดไว้มัดไว้โอ้
ที่แฟนเขาน่ารักน่ารักหน่อย
ยน่ารักเว้ย
อ๋อ
อ๋อพี่บุ๊กพี่บุ๊ก
ใครวะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ใช่
อ้าว ก็พี่บุ๊กก็แฟนน่ารักอ่ะ
มีแฟนไม่เฝ้า
อ่ามีแฟนไปเฝ้า รวบไว้นะพี่เนท
ไม่ใช่เอฟเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใครวะ
อ้าว AF มีแฟนไปเฝ้าด้วยเหรอ
คนนอกเยอะจะตายไม่รู้จักหรอก
เออเยอะอะเดเป็นแก๊ง
เดี๋ยวแล้วบอกแล้ว บอกเลยรู้จักไม่เดียว
พี่บอล
ไม่รู้จักผู้ชายรู้จักแฟนที่เขาไปเฝ้าอ่ะ
น่า
อ้าวสวยแล้วไปดูจากแฟนเขา
เอาพี่เนท
เนททำของไม่ดี
ทำไมมันไปไหนนะ
อะ
โอ้ยมันฟู มันฟูอะไรวะ
กลับมาดูคลิป
จากตอนแรกน่าน่ารักมากพอปล่อยออกมาเฮ้ยใครวะ
มันปล้นตอนไหนวะ
อยากเห็นไอ้นัทอ่ะ อยากเห็นคนชื่อนัทอ่ะ
เออ เตะบอลเหงื่อกระเหงื่อกระจาย
เอานี้เข้าซิตี้มาเหรอ
อ๋อ ปะ
ไป
อมแน่เข้าสามเก้า
พี่เนทเพลงท่อนเดียวก็พอแล้วอ่ะ
แร
พี่ไบร์ทได้ฟังเพลงพี่เนทยัง
ง
โอ้ยฟังตั้งแต่แรก ๆ แล้ว
ไอ้ยา
โม ฟังได้ยังไง
ยุ้ย
แล้วขอข้างหน้าคู่
อ่ะขอกล้องขอกล้องหน้าคู่
ข้างหน้า
เฮ้ยอยากได้รูปคู่บ้าง รูปขี้ก็อยากได้
โอ้ยแบตฉันจะหมดแล้วอ่ะ
เรื่องของพี่ปอของเขาไม่หมด เอ้ยเอ้ย
นิดเดียว
คู่คู่คู่
นิดเดียวนะ
คู่ใช่ไหมคู่ไหมเออได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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 
พูดอะไรไม่หยุดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเอากระดาษไหม
อะไรไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำมูกมันหนาวมาก
เออเดี๋ยวไม่สบายอ่ะ
เออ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 
กระดาษ
ไม่สบายแล้วเดี๋ยวนี้ว่า
เออเออเออเอากระดาษไหมกระดาษกระดาษ
ปิดสิวเนียนมากเลยอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขี้มูกเนี่ยนะไม่เอากระดาษ
ไหน
ไม่ได้ติด
ไม่ได้ปิด เอาออก
พา
ดึงอันนั้นออก
ใช่ไงหมายถึงว่ามันไม่เห็นเลย
อ๋อ
วันหลังอย่าติดมาเลยมันมองเห็น
ชัดมาก
เออ
พี่ต้องมานั่งพี่ต้องมานั่ง
ก็ดูด ก็ดูดก็ดูดเชื้อโรคมันออกก่อน
ยังมา
เออ น่ารักว่ะ
คุณแม่ตอนแรกนึกว่าเนทแบบไปกินเอแคลร์แล้วครีมติด
แรง
จริงๆ ไม่รู้อ่ะ
ครีมแดงใช่
เฮ้ยครูได้เผื่อเขาให้รูปคู่รูปขี้อ่ะ
พ่อซื้อหมดแล้วนะ
จริงเหรอ
ออปโป
ออปโป
เอาโปะ
โอ้ยรูป
พ่อซื้อรุ่นบาดขา
ถ่ายรูปชัดมากเลย
ลุ่มบางเจียบเหรอบาดกัน
พ่อบอกว่า
ใช่ตลกมาก พ่อรุ่นไหนอ่ะรุ่นที่เขาบาด
ใช่
บาท
ขา
เลยเขาฝาก
พ่อบอกว่าไม่อยากได้กล้องชัดขนาดนั้นเวลาถ่าย
ในโฆษณา
อ๋อที่ชิดชิดไอ้
แม่
อ่าที่แบบ
เนี่ย
เออ
โดนบาดนู่นนี่นั่น
อ๋อบาทค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่.